สวัสดีทุกคนค่ะ MC ก็จะชอบเต้นนิดนึงนะคะ <laughs> เนาะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้อง Get Start นะคะ หรือว่าห้อง training สาขากาญจนาบางบอนของเราค่ะ ขอแนะนำชื่อก่อนนะคะ ว่าเป็นใครมาจากไหนเนาะก็มีชื่อว่าสมแก้วอินตวงศ์นะคะ ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสหรือว่าผู้แนะนำนะคะ ทุกคนในนี้มีคนที่แนะนำมาไหมคะ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับคนที่แนะนำมาด้วยค่ะ แน่นอนเนาะถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเรานั่นเองนะคะ สมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เดินเข้ามารู้จักงานดีๆแบบนี้ มีคนเปิดโอกาสให้หรือว่ามีผู้แนะนำให้นะคะ ก็ขอขอบคุณน้องฝนแสงสุริจันทร์และก็ขอขอบคุณโค้ชเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือสอนงานตลอดเส้นทางเลยน้องตุ้ยเกตวงศ์และน้องสีใสวิไลศักดิ์ขอขอบคุณทั้งสองท่านนี้มากๆเลยนะคะ วันนี้วันอะไรคะทุกคน
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ปกติเราทำอะไรคะ
นอน
บางคนก็นอน บางคนก็ไปช้อปปิ้งเดินห้างไปจ่ายเงินเนาะ ไปใช้เงินว่า แต่วันนี้ทุกคนเข้ามาในห้องนี้ทุกคนอยากจะมาทำอะไรเพิ่มใช่ไหมคะ โอ้สุดยอดและมันก็เป็นงานที่เราจะสร้างรายได้ที่เพิ่มแล้วก็มั่นคงกับชีวิตของเราตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือกันไหมคะ
มี
มีนะคะก็ขอรบกวนทุกคนนะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ปิดเสียงแจ้งเตือนให้เป็นระบบสั่นได้ไหมคะ เวลาคนโทรเข้าเราจะไม่ได้ยิน เพราะว่าจะรบกวนเพื่อนๆที่ตั้งใจฟังตั้งใจเรียนรู้แล้วก็รบกวนสมาธิของวิทยากรที่จะขึ้นมาให้ข้อมูลในวันนี้นะคะ แล้ววันนี้มีใครรู้หรือยังคะเรามาเรียนเทรนนิ่งวันนี้หัวข้ออะไรคะ อะไรนะคะไม่ได้ยิน อ๋อแสดงว่ารู้อยู่เนาะถ้าไม่รู้เนี่ยเนาะ อันวันนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะบอกว่าเฉพาะคนที่สมัครเข้ามาแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่สมัครนะคะ ก็อยากจะให้ไปฟังข้อมูลห้องด้านล่างนะคะ เพราะว่าเราจะมี restart บริษัทสินค้าแผน ถ้าเกิดยังไม่ฟังห้องนั้น ยังไม่ได้สมัครแต่มาฟังห้องนี้แน่นอนคุณจะไม่รู้เรื่องนั่นเองค่ะ ห้องนี้ก็คนที่สมัครแล้วเนาะ ค่ะก็อยากจะให้เบาเสียงนะคะ เพราะว่า ตั้งใจฟังใครมีปากกา มีกระดาษให้จดค่ะทุกคนจดได้จดเนาะเพราะว่าเราจำเนี่ยจำไม่หมดจดเอาไว้อะจะจำได้ดีกว่า หรือว่ามีโทรศัพท์ ก็สามารถบันทึกเสียงวิทยากรที่จะมาให้ข้อมูลได้นะคะ ทุกคนพร้อมหรือยังคะที่จะพบกับวิทยากร
พร้อม
ขอเสียงตบมือดังๆสักครั้งหนึ่งค่ะ โอ้ อยากบอกเลยนะคะ วิทยากรท่านนี้ดีกรีท่านไม่ธรรมดานะคะ ท่านทำงานบ้าน งานร้านอาหารงานโรงงานมาหลายที่ค่ะ จนมาจบที่งานโรงงานและท่านเห็นโอกาสในช่วงแรกก็ทำควบคู่งานประจ ท่านไม่มีเวลาเลยนะคะ แต่แบ่งเวลาเล็กๆน้อยๆของท่านเนี่ยมาฝึกฝนพัฒนาตัวเอง จนกลายมาเป็นวิทยากรมืออาชีพ จนตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานประจำแล้วค่ะทุกคน ตัดคำว่าเจ้านายและลูกน้องออกจากชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านนะคะดำรงอยู่ในตำแหน่ง Sapphire ที่มีรายได้สูงสุดถึง 150,000 บาทต่อเดือนค่ะ อยากได้เหมือนท่านไหมคะ
อยากได้
เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจฟังตั้งใจเรียนรู้นะคะ ท่านจะมาบอกเคล็ดลับในวันนี้ท่านทำยังไงนั่นเองนะคะทุกคน โอ้โห ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ดังค่ะ ไม่พร้อมกันเลยอ่ะ อ้าว ขอเสียงตบมือดังๆให้กับคุณแสงพันธ์ มุหาวงศ์ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณ MC สาวสวยนะคะ ก็แนะนำชื่อก่อนนะคะ ว่าเป็นใครมาจากไหนเนาะก็ชื่อแสงพันธ์ลูกหาวงศ์ค่ะชื่อเล่นชื่อว่านางนะคะ ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสเนาะพี่นกแก้วไสยบัตรแล้วก็พี่แฮกทองมณีนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณโค้ชที่ช่วยเหลือตลอดเส้นทางเลย พี่มินิภูสวัสดิ์แสนปฏิ แล้วก็พี่ตั๊กวิโรจน์ลูกสมนั่นเองนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณเขาทั้งสี่ท่านนะคะ ถ้าไม่มีเขาก็คงไม่มีนางอยู่จุดนี้ได้นะคะเนาะวันนี้เรามาเรียนในหัวข้ออะไรคะ
ปลดล็อกการ
ปลดล็อกโทนัสนั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าหัวข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะหลายคนเนาะก็อาจจะโทรเชิญเพื่อน หรือเชิญญาติพี่น้องอาจจะกลัวเสียเพื่อนเสียญาติใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะนางมาแบ่งปันเคล็ดลับตรงนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเอากลับไปนำใช้ได้จริง ๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้เนาะ นางก็ไม่ได้เป็นคนคิดขึ้นมาเองนะคะ ก็คือเจ้าของนะคะ ชื่อว่านายแพทย์สินทวีเกียรติชวนันท์ท่านเป็นคนคิดระบบนี้ขึ้นมาเนาะไม่ว่าจะเป็นนางหรือว่ารุ่นพี่ที่เขาเข้ามาก่อนนะคะเขาเดินตามทำตามนะคะ ก็ประสบความสำเร็จมีรายได้หลักแสนจนถึงหลักล้าน อยากได้ไหมคะ
อยากได้
อยากได้ก็ตั้งใจฟังนะคะ ก็ วันนี้เนาะ ท่านมีประสบการณ์ทำธุรกิจเครือข่ายมานานกว่า 16 ปี รวมกับซักเซนมอลก็ 20 กว่าปี แสดงว่าท่านเก่ง ท่านมีความรู้มีประสบการณ์นั่นเองนะคะ วันนี้นางก็เหมือนกันนะคะ เอาตัวเข้ามาเรียนกับระบบกับคุณหมอเนาะนางก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะเนาะระบบของเราก็จะมี 3 เริ่ม